ไม่หรอ
หืม
ไม่หรอ
และไอจี เขานี่คือซุปใช่ไหม เขาไหนไหนคะ อร่อยนะคะทุกคน แกงอะไรอ่ะ แกงอะไรอ่ะ พี่เนยคะคืออย่างที่พี่เนยทำจมูกมาอะค่ะ ค่าอยู่ราคาเท่าไหร่ ต้องทักเข้าไปถามในเพจเลยค่ะหนูไม่แน่ใจ อ๋อพี่เต้ยค่ะพี่เต้ย หมายถึงพี่เต้ย
โอ้
เดี๋ยว อืม เดี๋ยวต้องของมา
อิ่มเลย
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวก็กินเหมือนกันนั่นนี่เหรอ
เดี๋ยวอร่อยมันนั่นนี่
เรามา
ว้าว
คือไอ้นนท์เนี่ย อร่อยแรง กินอะไรคนสวย พี่บีสวัสดีค่ะหนูกินก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่บีไม่ได้ไปเที่ยวเหรอคะ อ๋อพี่บีกลับไปทำงานใช่ไหมอ่ะ อยากกินนมหมีปั่นหนูต้องไปซื้อนมหมีปั่นกิน พรุ่งนี้ความรถ หืม เรามาเที่ยวด้วยกันได้นะ เดี๋ยวขอมีโอกาสก่อนนะคะ ช่วงนี้อาจจะไปยากค่ะ พี่บอยอ้อรอ
ไม่ครับ
รอค่ะ ใช่ค่ะอยู่มุกยาวเลยค่ะ ถ่ายรูปเอออะไรถ่ายเลยเอาน้ำก็ โอเคแล้ว เดิน
ตายเจอกันเลยคนนี้ ไม่ใส่ได้ไงฟิลเตอร์ทุกคน เป็นไงก็จบไป ไอ้นี่มันใส่ฟิลเตอร์นะครับ หน้าผม คือ มีคอนแทคแดงเลย ได้ยินโอเคครับผมที่ผมปักหมุดไว้นะครับเต้ย _3248นี่คือไอจีผมนะครับใครอยากรู้เรื่องเกี่ยวอะไรกับ เนส พรอำนาจนะครับผม มาติดตามผมได้นะครับผมจะไลฟ์สดเบื้องหลังแล้วก็ถ่ายพวก story ลง ยังว่าจิ้มเขียวอยู่ ครับ วันนี้เราขี่ มัดแตงมานะครับทุกคน มัดแตงคันเดิม เจ้าเก่าเจ้าเดิมไม่เอาคันนี้เดี๋ยวเขามาเอาเดี๋ยวเขามาซื้อ นี่ครับ คันเก่าคันเดิม มัดแต่งรุ่น 2018ก็ยังไม่ถึงเลยว่ะ อะไรต่อ เนทบอกว่าใครก็ได้ดาวน์รถให้หน่อยโอ้โห เป็นผมไม่ดาวนะครับ ผมดาวนี่เลยผมไม่ใส่ ผมให้เนทครับ ดีไหม ผู้ใส่สอนผู้ยิ่งครับ โคตรแมนเลย สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เรามา กินข้าวกันนะครับนี่คือโรตีร้านเดิมนะครับที่เคยมาซื้อวันนั้นนะครับ โอ้อันนี้ดีนะจันโอ้ขับโคตรซิ่งเลยทุกคน รถมารถมาโอ้นั่น จิบแขวซะหน่อยกู
พี่สาว
ขับดีๆเด้อเนส เนสสายซิ่งครับ ยกล้อหน้า ยกไม่ได้ครับล้อรุดแท้
ให้เจดีออกพี่เสียงไงนะคะ
เนสบอกว่าถ้าใครใจดีออกพิเศษให้หน่อยรถมารถมา
โอ้ยผมเห็นอยู่
เขาทำบักเอลคนนี้
ผมจะตามเขาก่อน
ฝั่งนี้ก็มาเนี่ยเอาไปเลย ไม่ได้ฝั่งนี้มา เนสผมครับ โอ้โหคุณซิ่งจังเลยอะ
รีบอ่ะ
รีบไปไหนอะ นั่นไงเขาบีบแกไล่เลยทุกคน
เขาไม่ได้บีบแกไล่
อ๋อเหรอ
เออ คุณแบบไม่รู้เรื่อง
เนี่ยคุณขับอะไรเนี่ยเห็นไหมทุกคน เนสพอมหน้าขับไปดูตาม้าตาเรือเลย
เขาขับคนนี้
นี่ยังอะไรนะ
เขาขับ
เนี่ยเขาทั้งหมดเนี่ยไม่ผมเข้าไปด้วยกันเนี่ย ไอ้ถ่ายอยู่นี่แหละไม่เข้าไปเดี๋ยวรออยู่นี่นะ อย่านานนะทุกคน รอมา พูดกับผมดีกว่าเนี่ยเข้าเซเว่นนะครับผมไม่เข้า ครับทุกคน ผมเห็นแชทหมดเลยครับ <laughs> ยังอ่ะ ทุกคนเงียบๆนะ อะไร
เอายาเหรอ
ยาอย่าง ยาอะไร
ผมบนเนี่ยบดยาดมยาดม
ดมยาก็เป็นสีดำ
ห่วยไป
ครับผม
บัวด้วย ค่ะ อย่ามาลำลีลำไร
ครับผม ครับผม
บัว
นี่เขาบอกให้เน็ตครับ
บัว
ทุกคนให้เน็ตครับ
ผมชอบ
เอาแม่นี่เขาร้านยานี่
จะยากเลยเตยเด้อ นี่อย่างเหรอ
น่ารักจังเลยเนี่ยไอ้แน่ผู้สาวกันผู้สาวน่ารักมากเลย ทุกคนผมจะจีบคนนั้นทุกคน
ดูอะไร พวกคุณอยากดูอะไรกัน
ทุกคนอย่าปากนะ ทุกคนอยู่เฉยๆนะ
โอ้ยวัวล้วนๆเนี่ยเตยหลานวัวล้วนๆคือแต่แซ่บ จังหนา
ช่วย
วัวล้วนๆ ไม่พูดดีกว่าภาษา เดี๋ยวเธอ เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ โอ้ เกือบรอดเถอะเนาะ
ตายซะให้รู้แล้วรู้
ตายใจรู้แล้วรู้แล้วเขาจะไปก่อนกับใครก็เชิญ ไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
ก็หายครับวะ
ทำไมอ่ะ แต่รับเจ้าต้องกินยา
เออหรือว่าเขาหายอยู่ไหนผมบอก แม่ ก็ไอ้ครับก็
เออ ไฮโซอะไรคะไฮโซนั่งรถมาแต่งวะค่ะ เมืองรถ แล้วทำมันหรูหราเปิดประทุน เย็นสบาย มาแดงมาแดง อันนั้นมาแต่งอันนี้มัดเอง ผู้ใหญ่บ้านทำหน้าที่ อีหยังเนาะมันนี่เนาะ หน้าที่อะไรเนาะ ทุกคนคะไปเจอกันในแอปมิโคนะคะ 2 ทุ่มนะ ไม่งั้นค่ะหาวแล้วหาวอีกอยู่นี่สงสัยเดี๋ยวนอนไหลอีกแค่ เจอกันในแอปมิโคนะคะทุกคน ID 75667281เตรียมประชุมมาสั่นลงพื้นที่ ในช่องแชท ทีนี้ฮะ งงแล้ว งงแล้วงงอุ้ยไอเจอแก้วอันนั้นมาไปเอาของในรถเถอะ อยากถึงเห่าฮะ เอากุญแจก่อน แม่คะกุญแจบ้านก็กุญแจรถให้หนูเนี่ยรถใหญ่ไม่จะไปเอาของในรถไอเจอแล้วประเดี๋ยวเอาช็อกโกแลตออกมาไม่อยากมันหนอนเลยค่ะ ช็อกโกแลต
เอาลงเอาไปเฮ้ยบอกโต
พี่ใส่ อันนี้วะต้องอะไรอีกอันนี้
ไป จะไปกินที่เลย
นี่วะ ไปไอเตอร์เอามาเขายางไปเพื่อสิเอารถไปกินเขา เจอกันในมีโคนะคะทุกคนช็อกโกแลต ยางให้ไว้เนี่ยนะ อีหยังผู้ใดโอนเงินมาให้ขึ้นหลายเถอะนะ
ก็โอนยังไงนี่คือเห็นก็ลงมันเนาะ
กดของคนแพ้ผู้ใดนะ
ก็เลย
ใครวะ ใครวะ ปีโก้ไม่ค่ะไอคิตตี้ไลท์ค่ะมิโคไม่ใช่ปีโก้ ไม่ใช่ปีโก้นะคะ มิโค MICO มิโค อยู่นี่สมอง
เนี่ย
โอ้ย เอาไปไล่
บัว
ก็บอกกับบ่ต้องไล่ข่อยคือโค้ดออกแล้วบอล
เอาไอ้แก่นี่เปิดเนี่ย
เปิดบ่เป็น
เปิดเรื่องเปิดห้องก็เปิดเป็น
เปิดบ่โอ้ยเปิดบ่เป็ดยักอ่านหรอก
เปิดบ้านเปิดไม่เป็นแต่เปิดห้องเปิดเป็น
เจ้าเถอะ
ก็ว่า
บ่บอก
ก็พูดให้พี่นี่จะเปิดห้องพี่ชอบเปิดห้องอยู่แล้ว
เจ้าถุงของมันเลย
โอ้สุดเข้าไปที่เรา โอ้ คนละอันนี้คือบ้าน ผมนะครับ
ก็ต้องบอกเขาจะเจอระเบิดมาว่าง
ไม่ใช่บ้านไม่รู้ว่าบ้านใครเราเข้าอย่างเดียว ดอก ไหนมันไรดอก ตัวนี้เหรอ
ถามเต้ยหน่อยครับชอบใส่เสื้อบอลเปล่า ถามเหรอคะแล้วบอตอบ
เอา ใคร
โอ้ ไอ้เต้ย
เอาก็ได้ว่าเขาถามเนี่ยเขาไอ้บุรุษอยู่
คอยอ่านเมนว่าถามเต้ยหน่อยครับว่าชอบใส่เสื้อบอลเปล่า
โอ้นี่ข้ออะไรอยู่ เอาทุกคนเราเปิดไม่ได้นะฮะดอกมันดอกไงวะ
เจ้ายังงัด
ที่ ก็ตัวนี้ไม่ใช่เหรอ ก็ใส่ผมใส่ได้หมดครับ
แอปมิโค
ผมไม่เรียก พวกนี้มันใคร ใครใหญ่ดีวะ โคตร มันไม่ดอกนี้ดอกเดียวไอ้นี่มันถืออยู่บ่มันถือพ่วงอยู่บ่
แต่พวกนี้แล้วมันบอก
ฮะ เนี่ยว่ามันบ้านน้ำคุณบ่
มันก็ว่าอะไรนะ